ผัดเครื่องในไก่ นี่ไปซื้อร้านข้าวแกงมา ตลาดนัดวันอังคารเขาจะมีร้านข้าวแกงเนาะ นี่มีตับ มีตับ มีไต ร้านเขาขายทุกอย่าง 40 บาท มีตับ อร่อยนะคุณนะ ที่ตัวหล่มสักผมอะท่วมมา 2-3 วันแล้ว แต่ผมอยู่ต่างจังหวัดนะ ผมไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ไกล อำเภอผมไม่ท่วม ปกติตัวอำเภอผมจะท่วมนะ เขาน่าจะทำแบบทำน้ำทำฝายดีขึ้นนะครับ แอ่งเก็บน้ำดีขึ้น มันก็เลยไม่ท่วม